สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่องTHA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สื่ออย่าง Politico นั้นได้รายงานข่าวนะครับว่าเวลานี้เจ้าหน้าที่ยุโรปและก็ประเทศในสหภาพยุโรปนั้น ไม่สามารถที่จะส่งมอบอาวุธให้กับยูเครนจากคลังพวกเขาได้อีกต่อไป เนื่องจากว่าจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศตัวเอง อาจจะยังคงมีการสนับสนุนทางการเมืองและภาครัฐที่แข็งแกร่งต่อยูเครน แต่ยุโรปนั้นจะทำทุกอย่างที่จะไม่เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของตัวเอง รายงานดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากว่ายูเครนจัดการประชุมฟอรัมผู้ผลิตอาวุธระหว่างประเทศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งยูเครนพยายามที่จะรุกให้พันธมิตรช่วยเหลือด้านอาวุธให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ขณะเดียวกันนั้นสื่อของอังกฤษอย่างเดอะเทเลกราฟรายงานนะครับว่าเวลานี้อังกฤษไม่มีอาวุธที่จะส่งไปให้กับยูเครนอีกต่อไป และสิ่งสำคัญนั้นก็คือว่าอังกฤษได้ให้อาวุธทั้งหมดกับยูเครนในก่อนหน้านี้แล้ว รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศและกระสุนปืนใหญ่ และก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีในการที่จะดำเนินการให้อาวุธเพิ่มเติมกับทางด้านยูเครน เนื่องจากว่าตอนนี้ทางด้านสหภาพยุโรปเองก็แสดงท่าทีในการช่วยเหลือทางอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อยูเครนนั้นน้อยลง เนื่องจากว่าแต่ละประเทศนั้นมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะจัดส่งให้นั้นน้อยลงนั่นเอง เรื่องนี้ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้รวมถึงอังกฤษนั้นได้ออกโรงเตือนนะครับว่าเครื่องกระสุนของพวกเขาที่จะส่งให้ยูเครนนั้นมันใกล้จะหมดลงแล้ว ทางด้านพลเรือเอกร็อบบาวเออร์ประธานคณะกรรมการกองทัพแห่งนาโต้กล่าวที่การประชุมความมั่นคงที่กรุงวอร์ซอเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าตอนนี้เครื่องกระสุนเหลือน้อยจนเห็นก้นถังแล้ว และรัฐบาลกับบริษัทผู้ผลิตต่างๆกำลังเร่งการผลิตสู่อัตราที่สูงกว่าเดิมมาก ทั้งนี้สงครามในยูเครนยืดเยื้อมานานกว่าหนึ่งปีครึ่งแล้ว และกองทัพยูเครนก็ใช้กระสุนปืนใหญ่หลายพันลูกต่อวัน ซึ่งตอนนี้เกือบทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่กระสุนของพวกเขาเอง แต่เป็นกระสุนที่ได้รับจากนาโต้และอังกฤษ พวกเขาส่งกระสุนปืนใหญ่ให้ยูเครนมากกว่า สามแสน ลูกแล้ว และส่งให้อีกหลายหมื่นลูกภายในสิ้นปีนี้ ทางด้านในส่วนของพลเรือเอกร็อบบาวเออร์นั้นยังบอกนะครับว่าการลงทุนต่ำกว่าที่ควรจะเป็นตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ชาติสมาชิกนาโต้เริ่มจัดหาอาวุธและเครื่องกระสุนให้แก่ยูเครนในขณะที่คลังกระสุนของพวกเขานั้นตอนนี้เหลือน้อยอย่างเต็มที่เราต้องการกระสุนจำนวนมาก เศรษฐกิจแบบแค่เพียงพอแค่ทันเวลาแบบที่เราสร้างกันมาตลอด สามสิบ ปีนั้นเนี่ย ตอนนี้มันได้สร้างปัญหาให้กับกองทัพของพวกเราและกำลังสร้างปัญหาให้กับชาติสมาชิกของนาโต้ ในขณะที่ทางด้านเจมส์ฮิฟปี้ก็กล่าวในที่ประชุมนะครับบอกว่าสต็อกอาวุธของชาติตะวันตกดูบางเบาลง และเรียกร้องให้ชาติสมาชิกนาโต้ใช้งบประมาณด้านการป้องกันประเทศที่ร้อยละสองของ จี ดี พี ตามที่เคยตกลงกันไว้ ถ้าตอนนี้กำลังเกิดสงครามในยุโรปไม่ใช่เวลาการใช้จ่ายงบแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกัน และก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญนั้นก็คือว่าพวกเราจำเป็นที่จะต้องเอางบเหล่านี้ในการจัดซื้ออาวุธเข้าในคลังของพวกเขาเอง และก็หยุดในการที่จะส่งอาวุธต่างๆให้กับทางด้านยูเครนเหตุเพราะว่าอาวุธของพวกเรานั้นมีไม่เพียงพอต่อการใช้งานของเราเองในประเทศก็จะเป็นปัญหาต่อความมั่นคงนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับกับทางด้านสหภาพยุโรปแล้วก็ชาติสมาชิกของนาโต้นั่นก็คือเรื่องของคลังสต็อกอาวุธต่างๆนั้นร่อยหรอลงเต็มทีแล้วครับ